สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศรีบานนะครับวันนี้โยชูวาบทที่5นะครับต่อจากเมื่อวานนี้ให้กับพี่น้องฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับเอาละครับเราจะมาดูประสบการณ์ที่2ครับ ประสบการณ์ที่2ก็คือประสบการณ์ปัสกา ในข้อที่8ของโยชูวาบทที่5นะครับโปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า เมื่อได้ให้ประชาชาติเข้าสุนัตเสร็จหมดแล้วเขาก็พักอยู่ในค่ายจนกว่าจะหายเป็นปกติ พระเจ้าตรัสกับโยชูวาว่าวันนี้เราได้กลิ้งความอดสูเพราะอียิปต์ไปให้พ้นเจ้าแล้วจึงเรียก ชื่อตำบลนั้นว่ากินการ จนทุกวันนี้ ฝ่ายคนอิสราเอลได้ตั้งค่ายที่กินการ เขาถือเทศกาลปัสกาในวันที่14เวลาเย็นณที่ราบเมืองเยริโค วันรุ่งขึ้นหลังวันเทศกาลปัสกาวันนั้นเองเขาก็รับประทานผลอันเกิดจากแผ่นดินคือขนมไร้เชื้อและข้าวคั่ว ตั้งแต่วันรุ่งขึ้น มานาก็ขาดไป คือเมื่อเขาได้รับประทานผลจากแผ่นดิน คนอิสราเอลไม่มีมานาอีกเลย ในปีนั้นเขารับประทานผลจากแผ่นดินคานาอัน พี่น้องครับในข้อที่10นะครับเราเห็นเลยครับชัดเจนครับหลังจากที่พวกเขาเข้าสุนัตที่กินการ พระเจ้าก็ให้เขาฉลองเทศกาลปัสกาครับ ถ้าปราศจากการเข้าสุนัตพวกเขาก็ไม่มีสิทธิ์ถือเทศกาลปัสกา นี่คือสิ่งที่บันทึกอยู่ในพระธรรมอพยพบทที่12ข้อ43ถึง44นะครับผมจะอ่านให้พี่น้องฟังครับอพยพบทที่12ข้อ43ถึง44พระเจ้าตรัสกับโมเสสและอาโรนว่า ระเบียบพิธี ปัสกาเป็นดังนี้ คืออย่าให้คนต่างชาติกินเลย ส่วนทาสซึ่งนายเอาเงินซื้อมาเมื่อให้ทาสนั้นเข้าสุนัตแล้วจึงให้เขากินได้ ข้อ48ครับ เมื่อมีคนต่างด้าวมาอาศัยอยู่กับเจ้าและใครจะถือปัสกาถวายพระเจ้า ก็ให้ชายพวกนั้นเข้าสุนัตเสียก่อนทุกคน แล้วจึงให้เขามาใกล้และถือพิธีนั้นได้เขาจึงจะเป็นเหมือนคนเกิดในแผ่นดินนั้นแต่ผู้ใดที่ยังมิได้เข้าสุนัตอย่าให้ร่วมกินเลี้ยงในพิธีปัสกานั้นเลย พี่น้องครับเราเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าคนที่จะถือพิธี ปัสกานั้นจะต้องอะไรครับ จะต้อง ผ่านพิธีสุนัตเสียก่อน พี่น้องครับนี่แหละครับคือสิ่งที่ทำให้เราทั้งหลาย จะต้องเข้าใจ ว่า คนของพระเจ้า ถือปัสกาครับแต่ผู้ที่ไม่ได้ เป็นคนของพระเจ้าจะถือปัสกาไม่ได้เลยเรื่องที่น่าสนใจนะครับก็คือว่าเวลาครับ timing ที่พวกเขาได้บุกยึด ข้ามแม่น้ำจอร์แดนมานี่เองครับตรงกับเวลาพอดีเลยครับตรงกับเวลาของการเฉลิมฉลองปัสกาในวันที่14ของเดือนนั่นเอง พี่น้องครับเวลาของพระเจ้าเหมาะสม timing ของพระองค์ ได้ถูกต้องจริงๆครับ การถือเทศกาลปัสกาครั้งนี้เป็นครั้งที่3นะครับที่มีการถือกันทั้งประเทศ ครั้งแรกนะครับกระทำที่อียิปต์ในคืนก่อนที่พวกเขาจะรับการปลดปล่อยจากการเป็นทาส รับการปลดปล่อยจากการกดขี่ข่มเหง นี่คือ สิ่งที่บันทึกไว้อยู่ในพระธรรมอพยพบทที่12นะครับนี่คือครั้งแรกครับครั้งที่2อยู่ที่ภูเขาซีนาย นะครับพวกเขาเฉลิมฉลองปัสกากันที่ภูเขาซีนายก่อนที่พวกเขาจะพากันมุ่งสู่คานาอันซึ่งบันทึกอยู่ในกันดารวิถีบทที่9ดูเหมือนครับว่า ตลอดเวลาแห่งการที่พวกเขานั้นเดินวนเวียนอยู่ในถิ่นทุรกันดาร พวกเขาไม่มีการเฉลิมฉลองเทศกาลปัสกานี้กันเลย แต่ตอนนี้ครับเป็นครั้งที่3แล้ว ที่กิลกาล ในแผ่นดินคานาอันนี้พวกเขาพากันเฉลิมฉลองเทศกาลนี้อีกครั้งหนึ่ง ในระดับประเทศเลยนะครับ การเฉลิมฉลองระดับประเทศ คืองานใหญ่ครับ การข้ามแม่น้ำจอร์แดนที่ผ่านมาบนแผ่นดินแห้ง มีความละม้ายคล้ายคลึงกับการข้ามทะเลแดง ทำให้พวกเขาระลึกถึงเหตุการณ์เมื่ออยู่ในอียิปต์นี่แหละครับคือการ ที่พวกเขานั้นรู้ว่าพวกเขามีค่าตัวสูงนะครับการจ่ายราคาโดยพระเจ้าที่กอบกู้ช่วยเหลือเขาตลอดมานะครับคือสิ่งที่พวกเขาระลึกถึงเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้พวกเขารู้เลยครับว่าพระคุณของพระเจ้ามีอยู่มากมายเหลือเกินขณะที่พวกเขาเฉลิมฉลองเทศกาลปัสกานี้เอง ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าในการเฉลิมฉลองเทศกาลปัสกานั้นพวกเขาระลึกถึงการที่พ่อของเขานั้นฆ่าลูกแกะ เอาเลือดทาไว้ที่วงกบประตูบ้าน ขณะนี้ตอนนี้พวกเขาอยู่ในคานาอัน ในความทรงจำของพวกเขาเขาได้ยินเสียงร้องของการตายของลูกหัวปีของชาวอียิปต์ เขาได้ยินเสียงร้องของการตายของลูกแกะ เขาได้เห็นถึงการที่คุณพ่อเขาได้เอาเลือดแกะนั้นทาอยู่ที่ประตูบ้าน ทาอยู่ที่วงกบของประตูบ้าน ต่อมานะครับ การอพยพในเวลาเที่ยงคืนก็เกิดขึ้นความหวาดกลัว ที่เกิดขึ้นกับ คนที่สูญเสียลูกหัวปี สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักก็คือลูกหัวปี ทั้งตั้งแต่ ฟาโรห์ลงมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงคนที่เล็กน้อยคนที่ยากจนที่สุด พี่น้องครับพวกเขาตื่นเต้นกับการเดินทางตื่นเต้นกับการที่พวกเขา หวาดกลัวเพราะว่าคนอียิปต์กองทัพของเขาติดตามมา นั่นคือสิ่งที่เรียกว่า ราคาค่างวดที่ค่อนข้างสูงนะครับเกิดจากประสบการณ์ที่พระเจ้าทรงนำพวกเขา พี่น้องครับตอนนี้เขาอยู่ในเหตุการณ์เหล่านี้ครั้งหนึ่ง ในขณะที่ลูกแกะถูกฆ่า พวกเขามั่นใจในการข้ามทะเลแดงที่พระเจ้าทรงนำเขาพวกเขามั่นใจที่ความพินาศของกองทัพอียิปต์ที่เกิดขึ้น พระเจ้าทรงนำเขาตลอดมา การข้ามแม่น้ำจอร์แดนที่เพิ่งผ่านมาหยก จึงเป็นเรื่องราวของการที่พระเจ้ารักษาพระสัญญาของพระองค์เขากำลังเฉลิมฉลองครับ เขาทบทวนความทรงจำในอดีต เป็นการเตรียมตัวที่ดียอดเยี่ยมสำหรับการสงครามในอนาคต ฉะนั้นพี่น้องครับเมื่อเราหวนกลับมาดูชีวิตของพวกเรา เราจะต้องเฉลิมฉลองเทศกาลปัสกาบ่อยๆนะครับ และเทศกาลปัสกานี้ ก็เปรียบเสมือนกับเป็นพิธีของคริสเตียนที่สำคัญอีกพิธีหนึ่งครับ พี่น้องลองเดาดูครับว่าเป็นพิธีอะไรครับ แน่นอนครับก็คือพิธีมหาสนิทศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง ในขณะที่ การเข้าสุนัตนั้น เปรียบเทียบได้กับพิธีบัพติศมาศักดิ์สิทธิ์ เทศกาลปัสกานั้นก็สามารถเปรียบเทียบได้กับพิธีมหาสนิทศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง เพราะมหาสนิทศักดิ์สิทธิ์นั้น ทำให้เราระลึกถึง พันธสัญญา และพระเยซูเมื่อพระองค์ทรงหยิบถ้วย ด้วยการอย่างเดียวกันพระองค์ตรัสว่าถ้วยนี้คือพันธสัญญาใหม่ พี่น้องครับพันธสัญญาใหม่นั้นก็คือการสิ้นพระชนของพระเยซูการยกโทษบาปการไถ่โทษการคืนดีกันการกลับคืนเข้าสู่การกลับใจซึ่งยืนยันถึงความรอด ในพันธสัญญาของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งครับก่อนที่จะข้ามไปถึงเหตุการณ์ที่3นะครับผมอยากจะขอพี่น้องได้ให้ความสนใจคำว่ากิลกาลนะครับกิลกาลนั้นก็เป็นเมือง ที่หรือสถานที่ที่พวกเขานั้นได้ข้ามแม่น้ำจอร์แดนมาแล้วเขาก็ตั้งค่ายอยู่ที่นี่ คำว่ากิลกาลนี้มีความหมายว่าวงกลม นะครับหรือคำว่ากลิ้งออกไป กลมกลิ้งครับ จำง่ายๆว่ากลมกลิ้ง กินการ กลมกลิ้งก็คือความหมายของกินการนั่นเองครับ กลมนี่คือการที่พระเจ้าสั่งให้เขาได้เอาหินมาเรียงกันให้เป็นวงกลมครับกลิ้งหมายถึงว่าพระเจ้าที่กิลกาลนี้ ให้เขาได้ถือ สุนัตและปัสกา และพี่น้องครับเวลาที่เขา ทำพิธีสุนัตนะครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าพระเจ้าสั่งให้เขาใช้หินคมครับ หินคมก็คือหินที่ถูกทำให้คมด้วยการเลาะขอบของหินออกไป การเลาะขอบของหินนะครับก็คือการลอกเอาเปลือกหินออกไปครับเพื่อจะได้หินที่สะอาดและปราศจากเชื้อ เนื่องจากว่าเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสนะครับไม่สามารถเติบโตในหินข้างในได้การกระเทาะหรือลอกเอาเปลือกหินออกไปทำให้หินมันคมและหินชนิดนี้ครับเป็นหินที่ ถูกใช้ในการเข้าสุนัต นั่นหมายความว่าการเข้าสุนัตได้ถูกกระทำโดยเครื่องมือที่ปราศจากเชื้อเหมือนกับมีดผ่าตัดในทุกวันนี้ครับ และความเป็นไปได้ของการติดเชื้อหลังผ่าตัดด้วยเครื่องมือที่มีเชื้อโรค การใช้หินคมจึงเป็นประโยชน์อย่างใหญ่หลวงและถูกสั่งการมาจากพระเจ้า พระเจ้าผู้เป็นแพทย์ผู้ประเสริฐนะครับและพระเจ้าได้เจาะจงใช้หินคม แม้ว่าในยุคนี้เป็นยุคสำริดนะครับยุคโลหะสำริดตอนปลายมีเครื่องมือโลหะใช้อยู่แต่พระเจ้าก็ไม่ได้ให้เขาใช้โลหะหรือมีดแต่ใช้หินคมเนี่ยนะครับนั่นคือสิ่งที่พระเจ้า ได้ปกป้องพิทักษ์รักษาพวกเขาโดยวิธีการของพระองค์ ธรรมบัญญัตินั้นกำหนดว่าชุมชนแห่งพันธสัญญาเท่านั้นที่สามารถทานปัสกาได้นี่ก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เป็นการระลึกถึงการไถ่อิสราเอลออกจากความเป็นทาสของอียิปต์ซึ่งผมได้พูดไปแล้วเป็นการย้ำเน้นนะครับพี่น้องครับ ในการเทศกาลในการถือเทศกาลปัสกาเป็นเทศกาลขนมปังไร้เชื้อเนี่ยครับคือสิ่งที่พวกเขานั้นจัดเตรียมตามความต้องการที่พระเจ้าจะเลี้ยงดูพวกเขาต่อไปแต่นี่คือที่มาที่ไปของเทศกาลสำคัญสำคัญของชาวอิสราเอลครับครับจบไปแล้วนะครับ วันนี้ผมขอพักไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงตั้งไว้ให้ข้าพเจ้าหลายได้อ่านข้าพเจ้าหลายได้เข้าใจเพื่อที่จะรู้จักกับพระองค์และรู้ถึงพระทัยของพระองค์พระประสงค์ของพระองค์ในชีวิตของข้าพเจ้าทั้งหลาย ในวันนี้ที่ข้าพเจ้าหลายได้มีโอกาสศึกษาพระวจนะของพระองค์ร่วมกันในพระธรรมโยชูวาบทที่5ขอการทรงนำของพระองค์มาถึงชีวิตของข้าพเจ้าหลายและในพระวจนะของพระเจ้าให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์นั้นโปรดทำให้ข้าพเจ้าหลายได้มีความเข้าใจถึงเรื่องราวต่างๆเพื่อที่จะนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของข้าพเจ้าหลายและได้มีคำสอนเพื่อที่ข้าพเจ้าหลายจะเชื่อฟังและทำตามด้วยขอขอบพระคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ
เมื่อวันพระคริสต์ได้ทรงยอมตายเขาตรึงพระองค์ให้รับความอาย ที่ไม้กางเขนพระโลหิตไหล เพื่อล้างบาปข้า และเป็นข้าไทย บนไม้กางเขนทรงมรณา โลหิตพระองค์ได้ไหลเพื่อข้า ที่ไม้กางเขนเป็นความเมตตา ที่นั้น ผ ช่วยได้ตายเพื่อข้า ศิลาแตกร้าวอากาศมืดมน พระองค์น้อมเสียงแล้วสิ้นพระชน มาในวิหารขาดเป็นสองตอนเปล่งเสียงความสุขเต็มด้วยพระพร บนไม้กางเขนทรงมรณา โลหิตพระองค์ได้ไหลเพื่อข้า ที่ไม้กางเขนเป็นความเมตตา ที่นั่นผู้ช่วยได้ตายเพื่อข้า เมื่อท่านอยากได้ มีชัยต่อมา อย่าพึ่งตัวเองจะไม่ได้การ ต้องพึ่งพระเจ้า ผู้อภิบาล พระเจ้านำท่าน สู่ทิพย์วิมาน บนไม้กางเขนทรงมรณา โลหิตพระองค์ได้ไหลเพื่อข้า ที่ไม้กางเขนเป็นความเมตตา ที่นั่นผู้ช่วยได้ตายเพื่อข้า